เรือยงยางอยู่
เอาปลานิลครับปลานิล
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย อึบอึบ ค่อยๆค่อยๆมา
โอ้ปลานิล
ปานินปานินอย่าเอียกไปนู่นอย่าเอียกไปนู่น
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาลุ่นป่าอยู่บางระกำ พามาลงบัตรพี่น้องบัตร400 บาทครับผมนี่ นะครับบัตร400 บาทเป็นคล้ายๆเป็นบ่อเหมานะครับมันนี้
บ่อเหมาอะไร
บ่อเหมาครับผม400 บาทครับเตียนแหเตียนมา
เป็น
ครับมาครับ อาทิตย์ครับพี่น้อง
ทีมงาน
อาทิตย์
มารอนู่นทางนู้นอีกสองปากนู่น
อีกสองครับ
ไกลๆนู่น
มาทำกันหาป่าพี่น้องย่อ แหอีกสี่ครับ
แห แหอยู่ทางนู้น
แต่ว่าปลาเป็นว่าปลามันก็ขึ้นดีครับผม
ปลาดีแต่
ปลาดีครับ
ต้องรอดู
มันเขาย่อมันดึงย่อเข้าวะ เนี่ยอยู่มุมเลยครับมันเนี่ยปลาสีเขามุมมันนี่ เนี่ยบรรยากาศเส้นไหนกำลังเตรียมนะ พอดีได้อมอันนี้บังไว้
ฮะ ไหนอ่ะ
แห
แห เดี๋ยวลองดูก่อน
เดี๋ยวพี่น้องยังคอยมาลุ้นกันครับเดี๋ยวถ่ายเวลาครับผม ไปแล้วคุณ
เอายก โอ้มาแล้วของนาทิตย์มาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ สองตัวเลย สามตัวนู่น สี โอ้สี
นั่นเลก็ไม่มานั่นเลย โอ้นะโหเลย
ฝูงนึงเลยห้าตัวนู่น โอ้โห โอ้โดดแล้วปลาตะเพียน โอ้ปลานินปลานินมาแล้ว โอ้ยตีข้างนอก ปล่อยบ้านปล่อยมัน
รีบก่อน อันนี้ตัวแรกพี่น้อง มา
มานปลานิน
ตัวนี้ยังไม่แล้วพี่น้อง
ของนาทีจะมาทำได้แล้วอยู่ ห้าตัวดูน่ะ ห้าหรือหกไม่รู้
เป็นฝึกเลยพี่น้อง เอา
เอายกเลย
ไปแล้ว
โอ้ยลูกปลานินไหม เอานาทีเอา <laughs> ยังไม่ทันได้เลย นาทียังไม่ทันได้หมดเลยนะ
เต็มอยู่พี่น้องยังไม่แล้วอยู่
เนอะยังไม่ทันได้หมดอยู่
เออฟุ้งนี่ ไปรุ่นปลานิ่นกันพี่น้อง
นู่นเขาได้ปลานิลกันอยู่ แหเหอได้ปลานิลอยู่
มันทีนี้ปลาใหญ่มาเข่าปะเนาะ
มาปลานิลมา เอาปลานิลมาอีกแล้ว โอ้
เดี๋ยวปลานิ่นกันไหม
ระวัง นาทียังไม่ไปไหนเลย <laughs> เอาใส่ถุงเก่าน่ะ ระวัง
เอา พี่น้อง เอาหาคลิปวันนี้ไปพี่น้อง
นาทียังไม่ทันได้แล้วอยู่
โอ้เป็นอะไรนะแหกระไดกันเนาะ
โอ้เราได้หลายอยู่เลย นู่นยอนู่นยอคนนู้นนู่น
โอ้ติดเลยพี่น้องเลย
ตรงหลายตัวนู่นติดระยงระยางอยู่
เอาปลานิ่นครับปลานิ่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย อึบอึบ ค่อยๆค่อยๆมา
อยู่บนน้อยนะโอ้ปลานิ่นปลานิ่น
ปานินปานินอย่าเอียงไปนู่นอย่าเอียงไปนู่น
โอ้กระหูพี่น้อง
เอาปลาตักปลากระโหกก่อน <laughs> เสียบลงไปก่อนเลย เออนั่นละ
ไปสบายพี่น้อง ตัว
โอ้โอ้โอ้
เอาสบายแล้ว เอา
เอา โอ้นาทิต
อาทิตย์แล้วพี่น้อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาไปแล้วไปแล้ว
โอ้นู่นนู่นโอ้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  โอ้ปลานิล
แก่ตะกี้ยังไม่แล้วมาแก่อยู่เลย
ตะเลอยู่บนรถนู่นนะ ระวังนะหลุด ดึงไอ้นึงขึ้นมา ดึงตูดมันขึ้นมา จับหางมันไว้จับหางมันไว้ จับหางปลาดิเออ
ไปละไปละ เอาตัวโหพี่น้องอุ้ย
มาโอ้ปลาอะไรบ้วนอยู่ในยอ ทันไหมอะ
ทันมั้ยครับ
โอ้ทันอยู่
โอ้มา
ไม่ใช่ตัวนี้นะเมื่อกี้โอ้นั่นไง โอ้ดูของปลาลอ เอาเดี๋ยวก็อก ตักตักตักเอาตักตัก
ป่าพี่น้องช่วงนี้
ป่ารีบ
เอาดักเอายุ่มมุมนี่นะพี่น้องมัน
ยกเลยยกเลย
เดี๋ยวถ่ายแห่เพิ่นก่อน
ไหลมาแล้วเอาวางทับแห โอ้โอ้ปลากระโหไปเลย
โอ้ยตก
โอ้โอ้ยโอ้ยยังงงนะหนีไหมนะ เอาเบาเบาเอา เอา เดี๋ยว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 
อยู่ไหมอยู่ไหม
ค่อยๆจับให้มันเอียงไหม อาทิตย์มีแต่ยางรัดผมมันเนี่ยได้อยู่หรอกมันเหนียวอยู่อะ เอากี่เส้นเนาะ ทำไมยอขาดไปแล้ว เอา จับหางมันจับหางมัน เอาขึ้นบกมาเลย ขึ้นบกมา จับหางเลย เอา โอ้ อาทิตย์ไปแล้วมาแล้วเอาอยู่ไหมนะ อยู่ไม่อยู่ โอ้โห โอ้ตัวเบลอเลย
อยู่บนน้องพี่น้อง
อยู่
นาเลก็ไม่ลงมา โอ้
เอา วางไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุ้นจังเลยลุ้นจังเลย โอ้ยระวัง
เป็นบรรยากาศที่พี่น้องมันม่วนกันพี่ครับเป็นแหทั้งยอพี่น้อง
นู่นเสียนพวกแห
อยู่นะ
อยู่
เอา
เอาตัวเบลอเลยนู่น
ง่ายเนาะ
3 โล 4 โลได้แล้วอ่ะ
โอ้ยรอตั้ง3 คืนแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับปลาก่อน <laughs> อยู่เอา มันดิ้นมันดิ้น เอาที่ตักตักได้ไหม ตักทั้งหัวมาเลย
โอ้ยอันนี้
อึ๊บ เออ
ลูกกูชอบ
มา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 ทางนี้ โอ้ยหมายแล้วนู่น
มาไหน จะเป็นรุ่นนี้นะ
หืม
จะเป็นรุ่นนี้
เออ เอาติดติด หลักมันปักดีๆเด้อ เอา หลักไป
ตักไหนอยู่พี่น้องฮะ ดูกันต่อ
เอาลุ้นลุ้นต่อ ปลานิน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 
ปลานินปลานิน มา โอ้ยพี่น้องแหม
โอ้ โหแหไหม เร็วๆสิเร็วๆ ปลานินปลานินปลานิน
อืม
โอ้ปลานินปลานินสองตัวเลยสามตัวนู่น
เป็นนิ่งแล้วพี่น้อง
เอาค่อยๆตัก ตักดึงหัวมาเลย เออนะ มาถือมา เอามานี่
ปลาน้ำปลาพี่น้อง
เอา ค้างแล้วใส่ไหม ทำไม
เดี๋ยวนะ
เทดีๆ โอเคค่ะ อ้าวหมายแล้วของอาทิตย์
สุดเลย
เงินสอง
นะลุ้นปลานิลนะพี่น้อง ไหนครับปลานิล
ลุ้นปลานินนะลุ้นปลานิน นั่นมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ปลาสวาย โอ้สามตัวนู่นนะ ตั้งเสาดีๆเสาโค่นนั่นน่ะ หลักอะหลักอะ
แม่นนี่
เออตั้งไหม เสียบลึกๆ มันดิ้นอะ
รุ่นปลานิ่นพี่น้องปลาไหลครับ
ลุ้นแต่ปลานิลเนี่ย นู่นของคนนู้นเป็นฝูงเลย ปลานิลปลานิลปลานิล
มาอีกแล้ว
โอ้โหลูกปลานิล
โอ้ปลาสวยเนาะ
มีปลาสอยด้วย ฮะ ปักไม่ดีรุดนะ
ไอ้สองตัวมาโดดไปเถอะโอ้นั่นแหละ
ปวดยังปวดไม่เสียเลยด่ะ ปลานิลปลานิลปลานิล โอ้ของนัทซีได้อะไรอีก อัน ลูกปลานิลเมีย
เดี๋ยวรุ่นนี้
เอาปล่อยมันไปด้วยเนี่ย ต้องเอา
รุ่นหน่อยนะ
โอ้ปลานิลน้อยเป็นฝูงเลย พี่เขาดุน
ปลานี่ยอมขันปลาเนาะ
ยอไม่ทันปลา
ตัวที่โดดไปนะคือปลาหยิบ
ไปซก นี่มาเข้ายอว่าไปซก เอา ปลานิลปลานิล
นี่พี่น้องที่มีต้องการ
เยอะเองแน่ลูกปลานิลอะ
ได้เหมือนกัน
ดูของนาทิตย์ดิ มาแล้วมาแล้ว เอา
ปลานิล
ปลานิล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  ลุ้นปลานิลอย่างเดียว เอาปลาอะไรนะ
ตัวนี้
เออเดี๋ยวเหอะปล่อยไปเนาะ
เกือบไปพี่น้องมา
เออเขียนบุยบุยอยู่เดี๋ยวเหอะเกือบปล่อยปลานิลไปซะแล้ว
ตัวใหญ่ครับ ล้านโลครับโล
เกือบปล่อยไปซะละ ดูของอาทิตย์ดิ มาเยอะนุ่น อันน่ะ
โอ้
ปลานิลปลานิล
ตัวโตด้วยนะ
อันนี้มาอีก เอ้าปลาอะไรอยู่ในป่า
โอ้
เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ย เนี่ย ลงมาควานสิ เอาหวานแห่ทับเลยลงไปงม เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยนะดินแพทแพทแพทเมื่อกี้ <laughs> นั่นแหละจัดการมันเลย เอา
โอ้
ยอไม่บายแห่ไม่บาแล้ว
มีปลาจีนอยู่นะ เข้าไหม
ปลาจีนไม่มีแล้วดูแล้ว
ตัวเล็ก ปลา
โอ้ยปลาสวาย สองตัวเลยเอ้า
เป็นรุ่นนี้
เอา เอาทำไมปลาตัวนั้นเป็น <laughs> มันไม่ลงเหรอ
ไม่ลงเสียเวลาให้นะปลา
มันตักไม่ได้อะโอ้มาแล้วของนาทีมาแล้ว ปลานิลปลานิลปลานิลมาแล้วมาแล้วยุบยุบแล้ว
ยุบละยุบละ
ดูปลานิล ปลานิลกับปลาอะไร
โอ้
โอ้หัวเสียบเลยพอ
ไม่เป็นไร วันนี้นะ
เอาปลานิลเอาปลานิล เอาตัวนั้นหลุดไปแล้ว ขาดด้วยนั่นลูกบักใหญ่หนึ่ง ยอขาดด้วยน่ะ
มัน บ่ออกกับปะนี่ <laughs> โอ้ยปลาจีนพี่เนาะ
ปลาจีนมีด้วย
ลุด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  เล็กเล็กลุดลุดลุด
ตัวที่มันโดดไปปะ
มันไป
น่ะมันต้องอยู่ตรงป่าแล้ว
อยู่ในป่าเมื่อกี้มันโดดขึ้นไอ้นี่อยู่อะ ปลานิลปลานิลปลานิล
ไม่แล้ว
มาแล้วตึงๆแล้ว
ยุบแล้วสบายแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ปลาดุกนะ
ปลาดุก ปลาดุกปลาดุก มันวางไม่ได้แล้วเพราะมันค้าง
เดี๋ยว โอ้ปลาใหญ่มันบ่ออกดอก หน่อยนึงมันปลาสอยออกไปโลดไปให้มันบวนตรงกลาง
ยกทีละ อันเดวิ่งอยู่นะ <laughs> ลูกปลานิล อ่านไว้แล้วของนาทีละ ไปวาย ลูกปลานิลนะเยอะ
เขาเอาของอื่นมาปล่อยกันเนี่ย
สงสัยจะครึ่งมาปล่อย เดี๋ยวยืดแล้ว
สบายไหม
เฮ้ยปลานิล
ต้องรุ่นนี้ใช่ไหม
<laughs>
อันนี้ก็ปลานิลนะถ้าเราไม่สบายนะพี่
ดูของนาทิตย์ดิ
อืม
โอ้ลูกปลานิลเต็มเลยนู่น
รุ่นทอดได้อยู่นะเนี่ย
อย่าไปเอาไปเลยปล่อยมันเงี้ยให้มันโต รอบหน้าค่อยมาใหม่ ถอยมาเรื่อยแล้วก็ตกโอ้ปลาอะไรบนนี่ มาเข้ายอ
ปลาจุดก็ได้แล้วปลานี่เลยนะมีปลาแปลกๆอีกวะ
ปลาจีนยังไม่ทันได้ นั่นเห็นไหมมันบ้วนบุ้ยอยู่เมื่อกี้ <laughs> ปลานิล
ตัวน้อยตัวน้อยฆ่ากันไปพี่น้อง
ทั้งเล็กทั้งใหญ่
นี่เอาไปทอดได้
โอ้
เอากลับไปบ้านนะทอดได้นี่
แต่สงสารมาปล่อยมาเถอะ ให้มันไปโตกัน รอบหน้าค่อยมาเอาไหม
ดักเอาตัวใหญ่พี่น้องดักเอาปลาใหญ่ปลาในก็มี
นู่นปลาอะไรบ้วนหนึ่งนู่น เข้ายอไหม ดึงแล้ว
ปลาเล็ก
ปลาเล็กอ่ะ โอ้ยมีแต่ปลาเล็ก โอ้ยลูกปลานิลนุ่น อันบ้วนแล้วนั่นว่าเลย เอา ปลานิลปลานิล ลุ้นปลานิล โอ้โหปลาหลาดน้อย โอ้ <laughs> สะบัดปลากระเด็นกระดอน ปลานิลไม่มาอีกวะปลานิล นั่นเด้นั่นเด้ ปลาสวาย หัวเสียบลงไปข้างล่างแล้ว ดึงหัวมันออกเลย คือยอขาดไว้
เอาให้มันบานๆหน่อยเจ๊พระคุณ
ให้รูดมัน
รุ่น
รุ่นหัวเสียบ ปลาสวายรุ่นหัวเสียบ
ไหนว่า4 เซนนะพี่น้องนี่ยังกันไหนเนี่ย
ขาดหมด <laughs> ขาย
กูได้ช่อนอ้วนหรอหมอ
โอ้โห มีปลาช่อน
มาอีกไหมมาอีกไหม โอ้โหลูกปลานิล ปลาสลัดไหมตัว
ไปเก็บไปเด็กกระเด็นอ่ะไปทำปลา
เก็บใส่หรอ
ไม่สนก็คุยเลย เล็ก ไม่สนก็คุยเลยอ่ะ อย่าเล่าให้ฟังไอ้ ไอ้นี่มันบอกว่าปลากินนะเมีย ตรงดินนะ
หุน
พี่น้อง
เออปลาหน่อยไหม
แล้วรุ่นนี้เลยพี่น้อง
เหลือแต่รุ่นนี้เหรอ
ครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยดักไป
ตัวใหญ่ๆไปไหนหมดแล้วไม่รู้
ค่อยเบิ้งสรุปผลปลาพี่น้องครับยังไงที่มาแล้ว เหลือที่รุ่นนี้ครับตอนนี้ ปลาสวายครับเดี๋ยวขายพีเราเลยครับผม แต่ว่าปลาดุก
ปลาดุกคอ
ปลาดุกเอากลับพี่น้องเอาไปเช็ด
โอ้ยจับไปดิหนูเอาใส่ถุงเลย ปลาดุกเอาไปให้แม่
เอาไปเช็ดไอ้ ย่ำหัวปีพี่น้อง นี่ครับผลงานมันนี่ <laughs> เดี๋ยวพี่เราไปสั่งมันครับ
เอา บอกให้ใส่ถุงจะเอาไว้ให้ยัง
เอา ผลงานมาเลยพี่น้อง เออตามมันไปไปไปได้ปลาดุกอีกเลยพี่น้อง ได้กระโหมา สองตัวพี่น้อง ไป ก็ได้ปลานิ่นตัวนี้พี่น้องยังหายใจอยู่ครับ ได้มาประมาณสักตัวปลานิ่น
4 ตัว 5 ตัว
ตัวไหนตัวหน่อยครับ พอดีพี่น้อง <laughs> ปลาสวายขายไปหมดแล้วครับพี่น้องปลาสวายขายหมดเลย10 โลเลย10 โลครับ ก็เลยเอาแต่ปลานิลกลับบ้านพี่น้องถือว่าม่วนอยู่พี่น้องวันนี้ ครับ หลังจากที่บ่ได้ไปลงบัตรปานใด <laughs> ช่วงนี้ น้ำแดงครับผม ครับเดี๋ยวพ่อนักคิดมาพรไหมพี่น้องครับเดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับโชคดีทุกคนครับผม